ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้เนี่ยมาถึงชุดนี้นะคะ ทาสแมวตามมาค่ะ สาวกแมวตามเข้ามาเลยนะคะ ชุดนี้คือ Cat Tarot นะคะ ตัวแมวแบบนี้นะ เราคิดว่าเพื่อนๆหลายคนเห็นแล้ว ชุดนี้ Cat Tarot นะคะ เอาจริงๆหนักใจในการที่จะรับน้องชุดนี้มานะจ๊ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เรามีความรู้สึกว่าแมวประหลาดประหลาดอะ คือมี เอาจริงดูยังไงดูกี่ทีก็มีความรู้สึกว่านางไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็นะ มีคนเชียร์จัง เชียร์มากๆเลยค่ะนะคะ กับ Cat Tarot ชุดนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาดูกันละกัน คือที่เขาเชียร์เนี่ย คือเขาบอกว่ามันมีความพิเศษ ชุดนี้เป็นแมวที่พิเศษกว่าชุดอื่นๆ มันจะไม่ได้ดูน่ารักหวานแหววแบบแมวปกติทั่วไป มันเป็นแมวผิดปกติ มันเป็นแมวที่ผิดปกติค่ะ เดี๋ยวเรามาดูชุดนี้กันดีกว่านะคะ ไหนล่ะที่เปิดของเขานะคะ เฮ้อ เราเปิดไม่ได้ จริงๆมันต้องมีที่เปิดนะ <laughs> หาไม่เจอเองก็เตรียมบ่นแล้วนะ มาดูกัน ชุดนี้เนี่ย อุ๊ย มันนานแล้ว หมายถึงว่ามันออกมานานแล้วค่ะ มันก็เริ่มแบบ อุ๊ย มันก็เริ่มไปแล้วค่ะ มันเริ่มเยินแล้ว เนี่ยดูดิ คือเราเพิ่งซื้อมานะ แต่มันเริ่มแบบเก่าแล้วมั้งค่ะ ชุดนี้น่าจะนานแล้วล่ะ 78 ใบกับไพ่ทาโร่แมวอีก1ชุดนะคะ ต้องบอกว่าเป็นไพ่แมวที่ราคาสูงอะสำหรับเราอะ เพราะว่าอันที่1คือไพ่เขาไม่ได้เป็นกล่องใหญ่อะไรขนาดนั้นนะคะ ก็เป็นกล่องปกติธรรมดาแบบนี้ Lo Scarabeo นะคะ ชุดนี้ แล้วก็ ราคาเหยียบพันกว่า เราถือว่า <laughs> ราคาสูงสำหรับเรานะ <laughs> เอาความใหญ่เข้าว่า <laughs> เดี๋ยวเรามาดูชุดนี้กันนี่ เปิดกล่องออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแมวหน้าตาประหลาดประหลาดดูดิ ไม่ แมวอะหน้าตาปกติ แต่ว่าดูเขาเอาไปใส่องค์ประกอบอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะ แมวก็เลยดูหน้าประหลาดประหลาดนิดนึง มันไม่มีความน่ารักแบบแมวแมวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนชุดอื่นๆที่เคย unbox ไปนะคะ ขอหันด้านนี้แล้วกันนะ ด้านนี้น่าจะดูน่ารักกว่าหน่อยหนึ่ง ชุดนี้เขาจะมี wrap มาให้อีกหนึ่งชั้นนะคะ เราก็เปิดกล่องแบบนี้นะคะ เขาจะทำให้เราง่ายต่อการที่จะแกะไพ่ของเขาออกมานะคะ แกะพลาสติกออกมานะคะ ก็นี่ ค่อยๆแกะให้คุ้มกับราคาของเขา แซวเล่นแซวเล่น โอ้โห กลิ่นมาก่อนเลย ถ้าใครชอบกลิ่นใหม่ๆแบบนี้นะคะ ก็แนะนำค่ะ กลิ่นมาแรงมาก เดี๋ยวอันนี้จะมาพร้อมกับคู่มือเล่มเป็น booklet แบบนี้บางๆนะคะ แล้วก็มีหลายภาษาที่เขาแปลไว้ เราไม่ได้เปิดไพ่หรือว่า Unbox ของ Lo Scarabeo สักระยะหนึ่งแล้วเนาะ ก็เลยแบบห่างหายห่างหาย ได้กลิ่นอีกครั้งก็รู้สึกโอเค <laughs> หอมไปอีกแบบ <laughs> เริ่มชิน เริ่มชินนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ spread ไพ่แบบ 7 ใบนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบื้องต้นตรงนี้เขาก็จะแนะนำก่อนนะคะ เขาคือคุณ Carol Ann อ่านไม่ออก Eskenazi นะคะ เขา I've always been very fond of heroes นะคะ เขามักจะเห็น ไม่ใช่ เขามักจะแบบอะไรสักอย่างกับฮีโร่เนี่ย เขาได้เจอแบบพวกฮีโร่ต่างๆ ฮีโร่ต่างๆ เดี๋ยวขอดูก่อน คืออย่างงี้ เล่าสรุปให้ฟังนิดนึง คืออารมณ์ประมาณว่าไพ่ชุดนี้นะคะ เขาไม่ใช่แมวพิเศษ ไม่ใช่แมวปกติ เขาเป็นแมวพิเศษที่จับแมวไปผสมผสานกับความเป็นฮีโร่ ความเป็นหนังต่างๆ หนังภาพยนตร์นี่แหละนะคะ อารมณ์ประมาณนี้ แมวมันจะถูกเอาไปใส่ในทุกๆภาพยนตร์ ทุกๆเรื่องเล่า ทุกๆหนัง ทุกๆอะไรเนี่ยล่ะ เป็นเหมือนกับการ์ตูนหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ คือเรียกว่าเป็นแผ่นฟิล์ม โลดแล่นบนแผ่นฟิล์ม อารมณ์คล้ายๆแบบเนี้ยนะ อย่างแบบอันนี้ก็จะเป็นแบบปีเตอร์แพนใช่ไหม มีคลีโอพัตรา โอ้ แมวเป็นคลีโอพัตรา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็น่าจะพอนึกภาพกันออกเนาะ Do in my situation the answer often provide ways to resolve my problems. Therefore, my favorite heroes soon become companions for me. เขาบอกว่าพอเขาชื่นชอบกับฮีโร่ต่างๆในหนังในภาพยนตร์อะไรต่างๆพวกนี้นะคะ มันก็เลยถูกจับเอามาเหมือนกับเป็นคล้ายๆกับเขาก็สร้าง คือจินตนาการเขาเนาะ ก็สร้างขึ้นมา แล้วก็ทำให้ไอ้เจ้าฮีโร่เหล่านี้กลายเป็นเพื่อนเขากลายเป็นอะไรที่ผูกพันกับเขาไปเลยแน่นะ ประมาณนี้ Being also a tarot lover and collector นะคะ Desire to create a tarot deck using universal heroes slowly grew in my mind คือเขาก็จะเอาฮีโร่ทั่วโลกเลยนะ <laughs> นะ เอามาสร้างเป็นอันนี้ สรุปใจความประมาณนี้แล้วกันนะคะ I'm writing นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะจับ ตัดต่อพันธุกรรมแบบไหน เอาแมวเข้าไปใส่ในเรื่องราวอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแนวของภาพยนตร์หรือแนวหนังหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ย ก็น่าจะพอจะเดาๆทางได้ออกว่าเขาคือเรื่องราวอะไรอะไรอย่างนี้ ยกตัวอย่างอย่างเช่น อันนี้นะ อันล่างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวไพ่ Major แล้วก็ความหมาย ก่อนที่จะไปถึงความหมายเขาก็จะบอกก่อนว่า The Fool เนี่ยเขาแทนในเรื่องราวอะไร เขาเป็น The Cat and the Beanstalk นะคะ Beanstalk ก็คือเหมือนกับเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ อารมณ์ประมาณนี้นะ อารมณ์ประมาณนี้ ก็เป็นแมว and ต้นถั่ว แนวแบบต้นถั่ว ต้นถั่วในเรื่องของแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบคำ แปลเนาะ ความหมายของเขานะคะ follow your enthusiasm นะคะ and trust your inner wisdom ก็อารมณ์คำแปลมันจะคล้ายๆกับ The Fool แหละนะ เพียงแต่เขาก็เอาแมวไปใส่กับต้นถั่ว อันนี้ก็จะเป็น Citizen Cat อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยก็จะเป็นเรื่อง หนังฮีโร่อะไรต่างๆของเขาที่เขาเอามาใส่รวมเข้าไปนะคะ ใครชอบหนังก็น่าจะถูกใจชุดนี้เนาะ แต่เดี๋ยวขอดูการตัดต่อพันธุกรรมของเขาก่อน <laughs> ว่าเขาเป็นอย่างไรนะจ๊ะ อ่ะ ไหนดูตัวสัญลักษณ์เขานิดนึงนะคะ ไพ่ถ้วย Cups นะคะ ไพ่เหรียญ ไพ่ไม้ Wands นะ และไพ่เหรียญ Pentacles แล้วก็ไพ่ดาบก็ Swords เพราะฉะนั้นทุกอย่างเหมือนกันกับ Rider Waite นะ Page Knight Queen King ค่ะ เหมือนกันหมดเลย โอเค แล้วก็ Spread เมื่อกี้ตามหน้า2อะค่ะ ก็จะเป็นแบบ7ใบแบบนี้ อธิบายตำแหน่งต่างๆตามนี้เลย เนาะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นภาษาอื่นละ หน้าของที่เป็นภาษาอังกฤษจะมีทั้งหมด 14 หน้าเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัว ความหมาย ขอโทษ ตัวหน้าไพ่ของเขากันนะคะ นี่ หน้าปก คงไม่ต้องให้ดูว่า ความหนาบางของเขาเป็นแบบไหนเนอะ เพราะว่าเราคิดว่าเพื่อนๆคุ้นกันแล้ว โอ้ ทำไมเรานึกถึงแบบดาวินชีแมว <laughs> ดาวินชีแมว นี่ค่ะ เป็นแมวค่ะ ช่างคิดเนาะ คิดได้ เรียกว่าช่างคิด คิดได้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูหน้าปกค่ะ หน้าปกของเขาเป็นแบบนี้ อันนี้เมื่อกี้ท้ายเนาะ ด้านหลังปก นี่ เป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังของไพ่นะ อันนี้หน้าปกค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู ถามว่าตัวสัตว์เอกลักษณ์ของไพ่ Lo Scarabeo มันก็จะค่อนข้างแบบเป็นอาบมันแบบนี้นะคะ แล้วก็ลื่นค่ะ มีความลื่น แล้วก็ตัวไพ่มีความยืดหยุ่นได้ดีนะคะ มีความหนา โอเค ก็ Lo Scarabeo จะเป็นสไตล์นี้แทบทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครชอบสไตล์นี้เนี่ย ก็ตามกับไพ่ของค่ายนี้เขาได้นะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กัน นี่เขาเป็นไพ่แบบมีขอบนะคะ เหมือนขอบเนี่ยอยู่ในแบบอารมณ์ให้ธีมหนังภาพหนังแบบ movie อะไรประมาณอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเทพนิยายของเขานิดนึง <laughs> เอาแมวไปผสมกับแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะคะ แมวกำลังปีนต้นถั่ว มีวัวอยู่หนึ่งตัวข้างหลังนี้นะคะ นี่อะไรเนี่ย ห้ามถามเพราะไม่ได้ถนัดขนาดนั้น <laughs> Rosebud แมวเป็น The Magician นะคะ <laughs> และแมวก็ถือคัมภีร์ เป็นแมวอะไรสักอย่าง ต้องเปิดคู่มืออ่ะ นางเป็นแมวอะไรก็ไม่รู้ Angelicat Marquis of the Cats นะคะ ก็เป็นเรื่อง เป็นหนัง อะไรอย่างนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูต่อ อันนี้เป็นแมว อุ้ย มีลูกแมวน่ารักน่ารักอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แหม มีภาพมีความสุขก็คือตรงนี้แหละ แล้วดูหน้าแมวสิ สะเทือนใจมากเลยเนี่ย นั่งดูไปเนี่ยนะ The Empress ค่ะ Elisa Cat นะคะ Taylor Elizabeth Taylor <laughs> ดูมีความเป็น Empress นะคะ เขามีความเป็น Empress นี่อะไรนะ อุ้ยน่ากลัว Alisa Cat Taylor แล้วก็ Emperor เป็น Cat the 14th อารมณ์ประมาณหลุยที่ 14 อะไรเงี้ยนะคะ อันนี้นะ Hierophant เป็น Merlin Cat นะคะ เป็น <laughs> พ่อมดเมอร์ลินนะนะ ก็จะเป็น Merlin Cat เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์แบบนี้ คือจับหนังมาผสมกับแมว เอาแมวไปผสมกันในหนัง จะมีแมวโลดแล่นอยู่ในแผ่นฟิล์ม อารมณ์ประมาณนี้นะคะ นี่เป็นโรบินฮูดเนาะ <laughs> ดู แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ย โอ้ย โรมิโอแอนด์จูเลียต แมว แมว แมวนี่อยู่เต็มเลยนะคะ โอ้ย อันนี้ดูน่ากลัวมากเลย ไหนดูสิ 13 เป็น The Death เป็น Cat Dracula ค่ะ เป็นแมว Dracula โอ้ คิดเนาะ อันนี้ Snow White ใช่ไหม ถือแอปเปิลไป นางปลอมตัวมา โอ้โห <chuckles> อารมณ์ประมาณ Cat the Ripper อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> โอ้โห ขอดูนิดนึง 21 21 เป็น The World เป็น Leonardo Cat Vinci นะคะ Leonardo da Vinci นั่นเอง อันนี้ก็เป็น Leonardo Cat Vinci นะคะ ก็ดูแล้วก็ขำไปอีกแบบหนึ่งนะ แล้วก็น่าจะสนุกกับการนั่งทายว่าเขาคือหนังเรื่องอะไร อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ในส่วนของตัวไพ่ Minor นะคะ ด้านบนจะเป็นหมายเลขนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี้ยก็จะเป็น สัญลักษณ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไพ่ถ้วยนะ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นพ่อ อะไรนะ ออส ใช่ไหม พ่อมดแห่งออส เขาเรียกอะไร นี่ปีเตอร์แพนนะคะ ปีเตอร์เหมียว ปีเตอร์แพนนะคะ โอ้ อันนี้ 10 นะคะ 10 ถ้วยไปละ แล้วก็ อันนี้จะเป็น ไพ่ตัวบุคคลนะคะ Page Knight Queen King Page ก็จะใช้แบบนี้นะคะ นี่ สัญลักษณ์เป็นแบบนี้ แล้วก็ Knight นะคะ ก็จะเป็นรูปม้าแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็มงกุฎแบบนี้ มงกุฎมีโค้งๆ จะเป็นเหมือนอารมณ์คล้ายๆรูปหัวใจเนาะ ก็จะเป็น Queen นะคะ แล้วก็ตัวนี้ King ค่ะ ก็จะเป็นมงกุฎแหลมๆแบบนี้ นะ โอเค สำหรับไพ่ตัวบุคคลนะคะ The Mask of Zorro แน่เลยนะ อ่ะ เราไม่ได้รู้ทุกเรื่องภาพยนตร์นะเนาะ ก็ ลองเดาๆกันดู ถ้าเกิดว่าใครชอบเรื่องของ movies ต่างๆ ชอบดูหนังอะไรเงี้ยนะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นอะไรที่เอาให้ทายเล่นๆกันว่ามันมาจากเรื่องอะไรอะไรเงี้ย อารมณ์แบบเกมแฟนพันธุ์แท้ภาพยนตร์เนาะ movie นะ หนังนะ นี่เห็นไหม ดูกันออกไหมเนี่ยว่าเป็นเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นไพ่ไม้นะคะ โอ้ย แฮร์รี่พอตเตอร์ <laughs> ใส่ซะเหมียวใช่ Pussycat ใช่ปะ น่ารักเชียวอันนี้ <laughs> ดูสวย ดูสวย <sighs> โอ้โฮอวบเชียว <chuckles> ไพ่ดาบแล้วนะคะ โอ๊ยดูไปก็ขำไป โอ๊ยอันนี้ใกล้เคียงใกล้เคียงของจริง <chuckles> อะฮะ อุ๊ยกิงคองหรือเปล่า แมวปีศาจมากเลย <chuckles> ทำร้ายจิตใจคนที่เป็นทาสแมวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะสำหรับจุดนี้เนาะดูแมวหมด ความรู้สึกแมวที่น่ารักไปเลยใช่ไหม แต่ก็มีความขำดีนะคะเพราะว่าไอเดียสร้างสรรค์ของคนวาดเนี่ยคือทำให้แมวกลายเป็นฮีโร่ได้กลายเป็นดาราได้นะคะสำหรับแมว ในชุดนี้เวอร์ชันนี้นะคะไม่แน่ใจเพื่อนๆชอบกันไหมเนาะ มันก็ขำๆไปอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับไพ่ชุดนี้แล้วก็การสับไพ่ทำได้อย่างดีมากเลยเพราะว่าชอบของค่ายนี้อยู่แล้วนะคะในเรื่องของการสับไพ่พวกนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของการกรีดไพ่แน่นอนค่ะทำได้ไม่มีปัญหาเลยนะสำหรับชุดนี้ Cat Tarot นั่นเองนะคะไพ่ทาโร่แมว <laughs> ไพ่ทาโร่แมวอันนี้ พ่อมดแห่งออสนั่นเองใช่ไหมเด็กผู้หญิงคนนี้ ชื่ออะไรนะเราจำ ไม่ได้แล้ว มันค่อนข้างนานมากๆเลยสำหรับเรื่องนี้เนาะ ไพ่ใบนี้สี่ถ้วยนะคะดูไม่ออกเลยใช่ไหมว่ามันคือสี่ถ้วยเนาะ เพราะว่าจากภาพเนี่ยไม่มีอะไรบ่งบอกถึงความเป็นแบบ Rider Waite แบบเดิมๆเลยที่เพื่อนๆรู้จักกัน ว่า Rider Waite ก็จะเป็นสี่ถ้วยก็จะเป็นถ้วยแล้วมีคนยื่นถ้วยให้แต่ก็ไม่สนใจอารมณ์ประมาณนี้เนาะแต่อันเนี้ยไม่ได้มีอะไรบอกเลยค่ะ แล้วเราแปลว่ายังไงเหรอถ้าสี่ถ้วยอันนี้นะคะDorothy Cat ค่ะเขาชื่อ Dorothy ใช่จำได้แหละ Dorothy Cat นะคะ follow the road bringing you over rainbows ค่ะ but keep in mind that there is no place like true home คือมันมีสะพานข้ามมันมีถนน ที่จะนำพาให้คุณน่ะข้ามสายรุ้งไปได้นะแต่ให้คุณจำไว้ว่ามันไม่มีที่ไหนที่จะแบบ มีความสุขเหมือนกับที่บ้านของคุณอีกแล้วนะเนี่ย no place like home นะคะ เขาก็หยุดชะงักนิดหนึ่งคิดดูซิว่าเอายังไงดีฉันจะไปไหมฉันจะอะไรอย่างงี้ไหมนะคะ อันนี้ก็เป็นความหมายของไพ่ใบนี้เนาะโอเค no place like home เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะลองหยุดชะงักสักนิดคิดไตร่ตรองอะไรดีๆสักหน่อยนะคะเผื่อว่าจะได้ไอเดียดีๆในการที่จะจัดการการเดินหน้าต่อการอะไรจัดการปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะหรือว่าสิ่งที่กำลังเจออยู่ณตอนนี้เนาะโอเคก็อันนี้เป็นคำแนะนำเล็กๆสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปอันนี้ละกันเนาะเป็นการเตือนกันเล็กน้อยนะคะแล้วก็ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบ ไพ่ชุดนี้เนาะเราคิดว่า Asia Books น่าจะยังมีอยู่นะคะแล้วก็ ช่วงนี้น่าจะซาซาไปแล้วในเรื่องของ Cat Tarot หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะอ่ะฮะโอเค คลิปนี้คงเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ชมกันด้วยนะคะ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆกดติดตามไว้ได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ